เอาละครับสวัสดีครับวันนี้นะวัดการ เนี่ยนะครับผมว่าเจ้าน้องเป็ดนะครับ Upset Duck ก็ สันนี้จะเป็นเวอร์ชันหนึ่งครับ จะเป็นกล่องน้องเขาครับ เวอร์ชันหนึ่งจะมีทั้งหมดหกตัวนะครับเพื่อนๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ว่าจะเป็นคลาสสิกอีกตัวหนึ่งครับ ตัวที่เจ็ดนะก็เดี๋ยวจะมาร่วมกันนะครับว่าผมจะได้เป็นตัวอะไรนะครับ มาทำการ unbox กันเลยนะ แต่แกะราคาตูดนะเพราะว่าเขาแนะนำมาว่าแกะราคาตูดเรากล่องเราจะสวยนะ จะค่อยๆแกะออกจากทางโอ้ ก็งานเจ้าน้องเป็ดตัวนี้เป็นสองเวอร์ชันแล้วนะครับ แปลกไหมครับผม โอ้และตัวอะไรกระเป๋าน้อง ปอเดินทาง ผ่อนตาบะอ๋อ เป็ดลากกระเป๋าเอ้า เบื่อเลย ผมบอกนะ ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมใช่ไหมผมว่าใช่นะนี่ แม่นจริงๆครับ โอ้เอาเรื่องจับ นี่หรือ เรียดลาย สุด ของโคตรดี ครับ ฟรีนะโอ้กัน กันทำไว้ตามรูปก่อนเลย อ๋อนี่เป็นหมวกของน้องเขา ก็เป็น เป้ รสชาติ แล้วก็มีแล้วก็เลยโอ้ สั่นเพื่อนได้ตัวแลนะ ของแท้ของแท้ แต่ตัวแลครับอืม อืม กล่องแรกก็ประมาทเลยอ่ะ ของแท้บอก โอ้ จับ อันนี้ผมเก็บซองกันนะครับ อ่า อืม เอ๊ะ แปลกๆอ่ะ โอ้โอ้เป็นลูกไข่เลยเหรอ อ๋อผมนึกว่าได้เป็นตัวเนี่ย เอา ได้เป็นไข่เหรอครับ เพื่อได้แบบไหนกันเนาะ ผมได้แบบไข่อะ ต้องมาฟักกันเหรอ ฉันจะร้องไห้ครับ เนาะ มาเป็นไข่อะครับ เออ ตัวแรกครับเป็นไข่อย่างนี้เหรอครับเลย โอ้ อะไรกันเนี่ย เป็นไข่เยอะ ต้องรอฟักอีกครับ เป็ดวิศวกร ลูกเจี๊ยบหรือเป็ด ไข่ไข่ก่อน ครับ ครับคลิปนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับถ้าน้อง อัปเดต ฟักเป็นตัวยังไงเดี๋ยวมาติดตามมาคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ